สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับแหล่งเรียนรู้โสกผีดิบที่บ้านหนองบัว ตำบลโสกนกเต็น อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ เราเริ่มออกเดินทางไปศึกษาแหล่งเรียนรู้กันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงหน้าหมู่บ้านบ้านหนองบัวแล้วนะคะ เราจะเดินทางอีกประมาณ 4 กิโลเมตร เพื่อไปถึงแหล่งเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแหล่งเรียนรู้โสกผีดิบของเราแล้วนะคะ เราเริ่มไปศึกษาแหล่งเรียนรู้โสกผีดิบกันเลยค่ะ
โสกผีดิบตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสาธารณะทางเหนือของบ้านหนองบัว ตำบลโสกนกเต็น อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น พื้นที่บริเวณโสกประมาณ 10 ไร่ โสกผีดิบ คำว่าโสกเป็นภาษาอีสาน แปลได้ว่า บริเวณที่เกิดการกัดเซาะจากกระแสน้ำจนกลายเป็นโสก เกิดในหมวดหินภูทอก อายุในยุคครีเทเชียนตอนปลาย ซึ่งประกอบไปด้วยหินทรายเป็นส่วนใหญ่ วางตัวเรียงเทเล็กน้อยไปในทางทิศเหนือ ลักษณะทางธรณีฐานที่เกิดจากการผุพังและการกร่อน ได้ในรูปร่างแปลกตามากมาย มีลักษณะคล้ายลานหินตะปุ่มตะป่ำ ลักษณะดังกล่าวเกิดจากการที่มีแรงมากระทำต่อเนื้อหิน ก่อให้เกิดรอยแยก ต่อมาถูกน้ำฝนและน้ำบนผิวดินกัดกร่อนบริเวณรอยแยก ทั้งในแนวดิ่งและแนวราบ เนื้อหินตามแนวรอยแยกถูกน้ำพัดพาหายไปเหลือแต่เนื้อหินตรงกลางเป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำ กาลเวลาผ่านไป การกัดกร่อนขยายพื้นที่มากขึ้น จนเป็นบริเวณลักษณะโสกอย่างที่เห็นค่ะ ประวัติความเป็นมาของโสกผีดิบ ราวปี พ.ศ. 2480 ช่วงนั้นเกิดโรคห่าระบาดในหมู่บ้านใกล้เคียง คนตายมากมายไม่สามารถเผาได้ ก็เลยพากันขนเอาศพในหมู่บ้านใส่เกวียน ไปทิ้งที่โสก จึงทำให้เกิดคำว่าโสกผีดิบ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งตำนานเล่าขานต่อกันมาคือ มีนายพรานคนหนึ่งเข้าไปล่าสัตว์ในบริเวณแห่งนี้ เพราะโสกนี้มีน้ำขังมาก จึงมีสัตว์มากมายไปกินน้ำ นายพรานจ้องจะยิงสัตว์ตัวไหนก็ไม่ตายสักตัว ด้วยความอยากได้สัตว์กลับบ้าน เพื่อนำไปเป็นอาหารเลี้ยงลูกและเมีย นายพรานจึงได้ยกมือไหว้อธิษฐานขอพรว่า ถ้าเขาได้สัตว์กลับบ้านไปแล้ว จะพาเพื่อนฝูงมาทำบุญสักการะบูชา หลังจากสิ้นสุดคำอธิษฐานเขาก็ได้สัตว์กลับบ้านสมดังใจปรารถนาของเขา จากนั้นจึงเกิดเป็นการสักการะในโสก การสักการะนี้ถูกสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นพิธีกรรมการสรงปู่โสกทุกเดือนหกของทุกปี นี่ก็คือตำนานแห่งโสกผีดิบ